แบบนี้ก็คือเราอ่ะยังไม่ได้เปลี่ยน ซี พี ซี เป็น ซี พี เอ็ม เนาะนะครับเราก็เลยไม่สามารถจัดการตัวของวิดีโอได้นะครับรูปเดียวเนี่ยนะครับจริงมันส่งไปทุกทุกทุกที่เลยนะครับอ่าทุกที่เลยแต่ว่าจริงๆแล้วตรง Open Chat เนี่ยผมแนะนำว่าทำเป็นรูปขนาดเล็กไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะเห็นได้ง่ายกว่านะฮะอ่าดังนั้นตัวรูปเนี่ยนะครับก็จะไปอยู่ทุกที่หนึ่งทุกที่เลยนะครับนะตัววิดีโอก็จะได้ Timeline to Today นะครับ Wallet Tab นะครับส่วนภาพสไลด์ก็ได้เป็น Line Line Timeline กับ Line Today นะครับซึ่งจริงอันเนี้ยนะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราเลือกเป็นรูปเนี่ยก็สามารถเข้าได้ถึงทุกทุก placement นะครับเนาะแต่ว่ารูปขนาดเล็กก็คือข้อดีก็คือตรง chat list นี่แหละนะครับมันค่อนข้างชัดนะครับนะครับคือเหมือนกับถ้าถ้าเราต้องการให้โฆษณามันโผล่เฉพาะตัว chat list เนี่ยครับเราก็ไปทำเป็นรูปขนาดเล็ก หรือจะต้องการจะส่งไป Open Chat เนี่ยก็ทำเป็นรูปขนาดเล็กนะครับซึ่งอันนี้ก็คือ หกร้อยคูณสี่ร้อย นะครับไม่ต้องจำนะเวลาเปิดมาดูเดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยก็จำได้นะครับมันก็จะมีนะครับไซส์ของมันอยู่เวลาเราเลือกตรงนี้นะครับ